เปิดประสบการณ์ใหม่แห่งพลังงานไร้ขีดจำกัด กับ ALPHA·X PowerBank รุ่น B10PD B20PD และ B30PD ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทาง เกมเมอร์ หรือคนทำงานที่ต้องการพลังงานตลอดวัน เรามีโซลูชันที่เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ด้วยความจุตั้งแต่ 10,000 มิลลิแอมป์ไปจนถึง 30,000 มิลลิแอมป์และเทคโนโลยีชาร์จเร็ว PD 20 วัตต์ คุณจะไม่มีวันกลัวแบตหมดอีกต่อไป อย่าปล่อยให้แบตเตอรี่ต่ำเป็นอุปสรรคของคุณอีกต่อไป สั่งซื้อ ALPHA·X PowerBank วันนี้ และรับประกันคุณภาพนาน 1 ปีเต็ม โปรโมชั่นพิเศษ สั่งซื้อภายในวันนี้รับส่วนลดทันที 10%พร้อมของแถมสุดคุ้ม จำนวนจำกัด รีบช็อปก่อนสินค้าหมด คลิกเลย เพื่อเป็นเจ้าของ Power Bank ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ